หนูก็เลยเหยียบ
โอ้ย ป๊าด ป๊าด ดังโป๊ะๆ เก็บผักกูดดังโป๊ะๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะออนคัก
สวัสดีครับ วันนี้ Thai Udon in Norway.
Ja, hva skal vi gjøre?
Plukke blader.
Ja. นี่ วันนี้เราจะมาเก็บผักกูดนะคะ ป๊าด Ja, อุ้ย ป๊าด
อย่าหักอันกลางเด้อ หักอันนอกเด้อ
โอ้ย เบิ่งดู เบิ่งดู มีแต่ต้นอวบๆ มันถืกฝน ผักกูดพ่อแม่พี่น้อง Ja, det er det.
Plukker du ikke den da?
Ja, det skal plukke det.
หนูเหยียบไหม หนูบ่เห็นนะ หนูก็เลยเหยียบ
โอ้ย ป๊าด ป๊าด ดังโป๊ะๆ เก็บผักกูดดังโป๊ะๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะออนคัก โอ้ย โอ้ย เหยียบผักกูดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย มุนปุย
เขาขึ้นบ่ได้ไหม อัน
โอ้ย
เขาบ่เห็นแดดไหม
ปวดอยู่ขาตัวน่ะ อย่าเหยียบเลยนะ
อันนี้เก็บแล้ว พอแล้ว
พอแล้วบ่
อันนี้เอาไว้เขาใหญ่
โอ้ย ไปเหยียบอีกแล้ว โอ้ย มาดเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งดู อันนี้เฮามาสานบ่
เอาไทยไหม
ฮะ เฮ็ดอีหยัง ป๊าด ป๊าด เฮาไปเจอดงผักกูดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดงผักกูด ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เจ้ามันอยู่อันนี้ดู
เดี๋ยว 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 โอ้ย เอามาดึกดงอันผักกูดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จำได้บ่ เฮามาลงไปรอบหนึ่ง เฮามาเก็บหม่องนี้มันยังบ่ออก บัดนี้มันออกแล้ว มึงดู ป๊าด ดงผักกูดอวบๆ ดังโป๊ะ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 
อวบดี
Johannes, hjälpa mamma plocka.
อวบดีงามดี
ดูพุ่นน่ะ จังเสีย เนี่ย ป๊าด
สาแก่ใจอีช้อยนะ
เอา ลูกชายซอยเก็บแล้ว Det er ikke farlig. Kom igjen! Sånn er gøy. Klipp! Hold om det. Hold den. Sånn. โอ้ย ไปแล้ว บ่ท่าแล้วเด้อบาด ปุ๊บ Takk for hjelpen. ขอบคุณครับ ช่วยเก็บหน่อยเร็ว มึงดู มึงดู สะออน ป๊าด มึงดู มึงดู
ผักกรูดต้มกะทิโอ้ยอย่าเอาใจกลางไหมล่ะนั่นไหม
เอา
เขาสิขึ้นบ่ได้
กันแต่ เนี่ย ไปเก็บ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  นี่เดี๋ยว เฮีย เดี๋ยว
Jeg plukker det.
Ja. Men ikke plukka i midten. Ikke plukka i midten, men kan plukke rundt. ปาดเหยียบไปแล้วอันนึงเห็นปะ
Den.
เป็นลายๆ
เหยียบไปเหยียบมุนปุย เหยียบมุนอุยปุยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
Så.
Ja, litt til. Ja.
Sånn. Sånn.
Ja. อันเบิ่งวิธีเบิ่งผักกูดเฮาบอกอีกรอบเนาะจ้ะเนาะเบิ่ง
Skal jeg ta den?
บ่ใบมันจะคล้ายๆทางมะพร้าวเนาะมีร่องอยู่ตรงกลางมันเห็นบ่ แล้วก็บ่มีขนอันนี้คือผักกูดกินได้เนาะจ้ะอันใดที่มันเป็นก้านกลมๆแล้วขนมันรอบๆหลายๆแล้วก็ใบมันห่างๆนี่
Mamma. Mamma.
มันเป็นใบเฟิร์นกินบ่ได้ครับ
Mamma. Skal jeg plukke den?
Den.
Ja.
Nei, jeg trenger ikke den.
Ok.
Ja. ตรงนี้เราเก็บไปแล้วเด้อนี่เก็บไปแล้วเราไปเอาไว้เหลืออีกให้มันเกิดใหม่อีกนี่ แต่อันนี้เราบ่เก็บ เราบ่เก็บนี่พวกนี้มันใหญ่แล้วเห็นบ่ พวกนี้มันใหญ่แล้วเราได้ส่ำนี้ล่ะ สะออน ไป ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง โอ้เบิ่งดูผลปลา มันตรงผักกูด มึงดูผลเฮาเก็บ
เดี๋ยววางงามๆ
ลูกซอยเฮาเก็บ ปาดมองเดียวดงเดียว มึงดงเดียวได้เต็มกระตา
เก็บปีละเทื่อก็พอแล้วบ่ต้องมาเดือดร้อนเขาหลาย
เนี่ยปีละ คุณ โอ้ยมึงดูสะออน ผักกูดเฮาเต็มกระตาเลยค่ะ นี่ละเฮาเจอดงผักกูด อันที่เฮาเหลือๆอยู่นี่ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
ดึงรถแต่มันหัก
เบิ่ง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  อันนี้คือใบผักกูดเนาะจ้ะเนาะนี่กอผักกูดเด้อนี่ นี่มันกำลังม่วนๆแต่รุ่นนี้เฮาบ่เอาแล้วเพราะว่ามันแก่แล้วเฮาบ่กิน เบิ่งสังเกตเบิ่งมันเฮาสิแกะเบิ่ง แกะ
Mamma.
กลางมันให้เบิ่งนี่ เห็นบ่อันนี้คือ
Igjen.
กลางผักกูด นี่ เบิ่งอันนี้ต้นนี้บัดนี้
เฟิร์น
เฮามีใบเฟิร์นเนาะมันคล้ายๆกันบ่จ้ะเห็นบ่ มันคล้ายๆกันเวลามันออกมันคล้ายๆกันเลยเห็นบ่ แต่ว่าสังเกตเบิ่ง
Den er to forskjellige hvis
เห็นเบิ่งต้นมัน มันเป็นกลมๆบ่
jeg sier i midten her sier du.
ใบมันก็ห่างๆแล้วก็มีขน
Det blir ikke rund.
อันนี้คือต้นนี้บ่กินกินบ่ได้
Her sånn, akkurat som båt,
เบิ่งเฮามา เทียบ
du sier det.
เดี๋ยวเฮามาเทียบใส่กันบัดนี้ เห็นบ่ เฮาเทียบใส่กัน ต้นมันบ่คือกันเลยนี่ เห็นบ่ ผักกูดกินได้ อันนี้ผักกูดอยู่มือแม่นี่นี่ กินได้เด้อจ้าเด้อ นี่เห็นบ่ แต่ว่าอันต้นที่เฮาบ่ได้เด็ดนี่ ต้นนี่ เห็นบ่ มันต่างกันเด้ อันนี้คือใบเฟิร์นเนาะ กินบ่ได้เนาะจ้าเนาะ ผู้ใดเก็บก็เบิ่งเทคนิคการเก็บผักเนาะจ้า นี่แหละเป็นเทคนิค เบิ่งกอมัน กอใบเฟิร์นมันสิหก มันสิหนาเลย แต่ว่าต้นผักกูดมันสิขึ้นเป็นช่อเป็นช่อขึ้นเลย นี่ยัง Kan du se forskjellig, Jonas?
Ja.
Den kan spise. Ja, og så det andre kan ikke spise. Hva er forskjellig, kan du se? Kan du se hva er forskjellig? Begge to der.
Den har sånn hull inni seg.
Ja, hull inni, ja, og så har ikke så mye hår. Og så blader er tett, sant?
Ja.
Den blader er veldig tett, og den er ikke så mye.
Nei.
Ja, den er, kan ikke spise. Den kan spise, den.
Ja.
Ok, da lærer du i dag nye ting. Sånn. เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เฮามาเจอดงผักกูด บ่ฮู้สิเก็บจั่งใด เบิ่งดู ทั้งยาวทั้งสั้น ป๊าด เบิ่งสะออนบ่ สะออนไว้เต็มกะต่า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้าเด้อ เก็บผักกูด งงๆ ในดงผักกูดจ้า ได้หลายขนาด เต็มกะต่าเลย
Blomst.
เก็บปีละเทื่อเนาะ กินปีละเทื่อ เบิ่งดอกไม้ก็หลายหลาย
Liten blomst.
ดอกไม้ อ่ะ ดอกไม้ให้คุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
โอ้ มึงดอกไม้
ดอกไม้ทั้งนั้นเลย
โอ้ย สะออนมุมนี้ มุมนี้ บ่มาถ่ายรูป
สวย
เขาขับป่า ขับผ่านสวนดอกไม้ ทางเข้า